ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็เนาะแล้วก็วันนี้ เอส โอ เอส กับสาวไทยคนหนึ่งที่อยู่ประเทศไทยให้ทางบริษัทของไทยไทยบริษัทของเราไทยปราตุงช่วยเหลือนะครับก็วันนี้เราจะพูดคุยกับเขาว่าเป็นไงบ้างผมอยากให้บี
ค่ะ
ฟังไปด้วยแล้ววิเคราะห์ไปด้วยว่าเป็นไงบ้างครับไม่เป็นการเสียเวลาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้คุณชัย ไทยปราตุงด้วยครับมาเราขออนุญาตติดต่อช่องทางกับลูกค้าคนนี้เลยนะครับเพราะว่าเขาโดนสามีทำร้ายร่างกายมาเราสามารถที่จะช่วยเหลืออะไรกันบ้างแนะนำว่าเข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็ตั้งใจฟังและเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศไทยที่แต่งงานกับสามีฝรั่งหรือเรียกเรียกกันว่าเมียฝรั่งที่ประเทศไทยมาฟังกันครับผม โอเค สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอเคตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่นะครับก็บอกว่าไลฟ์สดอยู่ คุณ
ค่ะ
ต้องการให้ทางเราช่วยเหลืออะไรครับผม
ช่วยเหลือแบบขอให้เขาหย่าหย่าหย่ากับหนูนะคะ
ครับ
ที่มาจากฟินแลนด์อ่ะเดือนเดือนสิงหาวันที่สาม
ครับ
แล้วทีนี้วันที่สี่ อยู่คอนโดทีนี้เขาไล่หนูออกตอนสี่โมงสี่โมง
ครับ
จ้ะหนูก็เลยเก็บเสื้อผ้าออก
ครับ
จ้า แล้วทีนี้เขาจะตีหนูหนูก็วิ่งอ้อมอ้อมห้องแล้วหนูก็โทรหาเพื่อนเพื่อนก็เลยมาเก็บเสื้อผ้าออกจากห้องช่วย
ครับ
ยามในคอนโดสองคนขึ้นมาเขาก็บอกว่า ฝรั่งคนนี้มาทุกปีมีเรื่องทุกปี
อืม
เอาว่า
ครับผม
ถ้าไม่หาเรื่องเมียก็หาเรื่องเพื่อน ถ้าไม่หาเรื่องเพื่อนก็หาเรื่องลูกค่ะหนูก็เลยอยากต้องอยากอยากไงที่หนูได้กันมาแรกๆเขาก็หลอกหนูหลอกให้หนูไปจดทะเบียนสมรสกับเขาพอหลอกเขาบอกว่าเขาจะทำวีซ่าให้ไป
ครับ อืม
ไปฟินแลนด์แล้วไปเรียนหนังสือทำงานทีนี้เขาก็หลอกหนูว่าไม่ให้ทำงานไม่ให้เรียนหนังสือแต่ว่า อยู่กันไปอยู่กันมาอยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเออ เขาก็ไม่ให้เงินเดือนหนูนะพี่
ครับ
จ้ะแล้ว ทุกปีก็มีเรื่องทุกปีเลยค่ะเพราะว่ามีพยานหลายคนอยู่คอนโดค่ะ
ครับขอถามหน่อยว่าคุณแต่งงานกับเขากี่ปีแล้วครับผม
แต่งได้ประมาณเจ็ดปีแปดปีนี้แหละค่ะ
แต่งงานที่ไหนครับ
ที่กงสุลทางรักจ้ะ
โอเคจบนะโอเคถามต่อไปว่าคุณมีลูกกับเขาไหมครับผม
นี่ค่ะเดี๋ยวพี่หนูจะส่งไปให้ค่ะพี่
ลูกลูกจริงๆกับเขานะลูกกับเขานะ
จ้าลูกคู่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวนะ ตอนนี้คุณแต่งงานกับเขา ได้เจ็ดปีแล้วลูกอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
จ้า เขาหกสิบสามหนูสี่สิบเก้าวันที่ห้ากันยายนนี้ค่ะ
ถามคำถามว่าลูกของคุณน่ะที่มีกับเขาอายุเท่าไหร่ลูกกับคุณกับเขาด้วยกันกับสามีคุณอายุเท่าไหร่ตอนนี้
ฟังค่ะไม่ค่อยได้ยินพี่
คำถามของผมคือว่าลูกคุณกับเขาคุณมีลูกด้วยกันไหม
ไม่มีไม่มีค่ะ
อ่าโอเคโอเคไม่มีลูกด้วยกันคุณมีลูกติดกับสามีเก่าว่างั้นประมาณนั้นใช่ไหมครับ
จ้าหนูมีลูกกับคนไทยแต่หนูไม่มีลูกกับคนต่างชาติค่ะ
โอเค โอเคโอเค
ช่วยช่วยเหลือหนูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวจะแป๊บหนึ่งขอขอขอสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งก็คือว่าตอนเนี้ย อ่าคุณไม่มีลูกกับเขาแต่งงานด้วยกันเจ็ดปีแล้วทำร้ายร่างกายคำถามฟังดีๆนะ คำถามจากผมว่าคุณได้ไปแจ้งความที่ ตำรวจหรือเปล่า
ตอนที่เขาตีปีที่แล้วไม่ได้เอาความค่ะแต่ว่า
อืม
ตอนที่เก็บของออกเมื่อวันที่สี่ ไปแจ้งความแล้วค่ะ
ครับ
แจ้งเขาเขาจะตีแล้วหนูก็วิ่งรอบโต๊ะแล้วหนูก็โทรให้เพื่อนมาเก็บเสื้อผ้าช่วยค่ะ
ครับ
เพราะว่าที่เขาตีปีที่แล้วน่ะมันมีกล้องวงจรอยู่ค่ะ
มีหลักฐานไหมมีหลักฐานไหม
แต่ แต่มันไม่ไม่ไม่ได้เอาความปีที่แล้วไงพี่
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นปีนี้คุณได้ไปแจ้งความเรียบร้อยมีใบของตำรวจหรือไม่ครับที่ไปลงบันทึกมา
จ้าจ้าที่หนูส่งไปทางไลน์ไงพี่หนูจ้าจ้าเดี๋ยวหนูส่งรูปคู่ไปให้ค่ะพี่
โอเคโอเคได้ได้ ได้ได้
ช่วยเหลือหนูด้วยค่ะ
ได้ครับ
หนูอยู่กับคนคนนี้ไม่ได้เขาร้ายเขาเสพมากเลยพี่เขาโกหกหนูตลอดมาตลอดหลอกหนูมาตลอดค่ะพี่จนถึงเจ็ดปี
ครับ โอเค
จ้าจ้าขอบคุณมากค่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึงขอขอแป๊บนึงตอนนี้คำถามผมนะคุณฟังนะว่าคุณต้องการเอาผู้ชายคนนี้กลับประเทศเขาไหมเพราะทำร้ายร่างกายสามารถในประเทศเขากลับประเทศได้คุณต้องการให้ผมทำไหมแบบนี้
พี่ชาย ต้อง แบบให้มันอยากแค่นั้นพี่
แต่ยาคือผมสามารถทำได้มากคือในประเทศกลับประเทศเลยก็คือว่าเอาเรื่องจนกลับเอ่อประเทศฟินแลนด์เลยผมสามารถทำได้
โอเคโอเคพี่เอาให้ชนะมันเลยคนนี้มันเสพมามากมันหลอกลวงผู้หญิงมาเยอะมากแต่หนูโดนหลอกมันที่แต่งงานผู้หญิงหลายๆเด็กนะคนศรีสะเกษมันไปทำบ้านไปซื้อรถให้เขาและคนที่พังงา
อืม อืม อืม
มันมันหลอกคนเยอะและทีนี้หนูมันหลงคารมมันแต่งงานกับมันนะพี่เอาเลยพี่พี่พี่คนชัยเอาเลยค่ะ
อืม ครับ โอเคเท่ากับ
หนูต้องการอย่างนั้นพี่โอเค
ผมมีทนายความให้แล้วขึ้นศาลแล้วต้องการเนรเทศให้เขากลับประเทศเพราะว่าการทำร้ายร่างกายสามารถทำให้เขากลับประเทศได้เนาะ
เอาเลยค่ะ เอาเลยผู้ชายคนนี้ร้ายมากแสบมากจนคนโตเขารู้รู้รู้กันหมดทุกคน
โอเค โอเค
จ้าจ้า
ก็เป็นเรื่อง
แล้วทีนี้มันหลอกหนูด้วยนะพี่ชายมันบอกว่าจะซื้อคอนโดใส่ชื่อหนูแล้วทีนี้มันมันใส่ชื่อลูกชาย
อืม อืม
นี่มันหลอกทุกอย่างหลอกจนเล่ห์เหลี่ยมมันจนคนเขาพูดเอาเลยไอ้รักเอาเลยเอาเลยโทรไปหาคุณชัยเลยค่ะว่าให้แกช่วยเหลือ
อืมอืม โอเคก็ตามนี้ก็คือคุณต้องการที่หย่าร้างกับเขาเราจะดูแลสิทธิค่าอะไรหย่าร้างให้คุณด้วยตามกฎหมายของประเทศไทยให้
จ้า จ้าจ้าจ้าพี่ชัยพี่ชัยทำยังไงเอาเลยค่ะผู้ชายคนนี้จ้าจ้า
แล้วก็ ค่ะ คือคุณไม่เอาแล้วคือพูดตรงๆว่าคุณไม่เอาผัวคนนี้แล้วใช่ไหมอ่ะภาษาชาวบ้าน
อะไรนะคะ
คือพูดแบบตรงๆว่าไม่เอาผัวคนนี้แล้วไม่ไหวแล้วกับผัวฝรั่งคนเนี้ย
จ้าจ้าไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวจะไม่เอา
โอเคโอเคนั้นตามนี้เรารับเรื่องให้เรารับเรื่องคุณเนาะเราจะมีทีมงานทนายความ
จ้าจ้าโอเคเดี๋ยวส่งลูกไปทำงานค่ะพี่
เราจะมีทีมงานฟังผมแป๊บนึงผมจะมีทีมงานทนายความนะครับที่จะเดินเรื่องให้ แล้วก็ถ้าทำร้ายร่างกายนี่ก็จะเล่นเล่นเล่นเข้าต่างประเทศเลยนะครับประมาณนี้
จ้าจ้า
โอเคไหมครับ
โอเคค่ะพี่ช่วยเหลือหนูด้วยจ้า
ครับ ครับครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่จ้า
ครับสวัสดีครับ ก็ ก็ดูดูแล้วตามกฎหมายหลักฐานเขาช่องเข้ามาช่องทางไหนเมื่อกี้นะ
ลูกค้าบอกทางไลน์นะ
ทางไลน์ช่องช่องทางไลน์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะลูกค้าบอกส่ง
ทางไลน์ใช่ไหมก็หน้าช่องทางไลน์ขอดูแป๊บหนึ่ง ฮะ แกส่งมาช่องทางไลน์แล้ว อ่า
ไลน์ private ค่ะ
ดู ไม่น่านะไม่น่านะขออันนี้ก็ไม่มีนะ น่าจะเป็นของ โอ เอ หรือเปล่า เช็คเช็คให้หน่อยครับ อ่า เช็คให้หน่อย อ่ะ เขาบอกส่งมาแล้วเนาะ หรือ
ที่ โอ เอ ยังไม่มี
ไม่มีใช่ไหม โอเคเอางี้ เอฟ ซี ครับวันนี้ก็ ก็ก็เป็นเคสเคสหนึ่งที่เรา พูดกันตรงๆอ่ะ เอฟ ซี นะผมพูดแบบด้วยใจจริงครับคือเมียคนไทยหรือเมียฝรั่งบางคนหรือผู้หญิงไทยบางคนคิดว่าฝรั่งมีค่ามากที่สุดนะครับแล้วก็คิดว่าฝรั่งอ่ะดีกว่าคนไทยนะครับ ฮะแล้วก็ คือคือให้ความให้ให้ความเคารพมากกว่าคนไทยเขามาพักพิงอาศัยบ้านเราเพราะว่าเขาเกษียณ มาจากประเทศเขาหรือก่อนเกษียณก่อนกำหนดมาอยู่ประเทศไทยแต่ว่าประเทศไทยมีทั้งกฎหมาย สมมติว่าคุณไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยแล้วคุณไปตบตีคนอื่นอ่ะคุณโดนนะในประเทศมีการในประเทศกับประเทศไทยนะเขาขึ้นศาลให้คุณกลับค่าปงค่าปรับเยอะแยะมากมายนะครับอันเนี้ย เท่ากับเขาไปทำร้ายร่างกายเขาหลอกคนนี้หลอกคนนี้หลอกคนนี้แต่ผมก็ต้องพูดเป็นกลางๆนะว่าคือคนไทยเมียฝรั่งบางคนคิดว่าเออได้เพจได้ผัวฝรั่งแล้วจะดีขึ้น มันไม่ได้ดีขึ้นนะครับถ้าคุณไม่รู้จักนิสัยใจคอเขาบางคนก็โชคดีไปได้ได้ได้สามีที่ดีแต่บางคนก็โชคร้ายที่ได้สามีร้ายทำร้ายร่างกาย อ่าฝรั่งคนที่ทำร้ายร่างกายเนี่ยคือเศษขยะอย่างหนึ่งที่ต่างประเทศนะถ้าทำร้ายร่างกายเขาบอกให้พวกนี้คือเศษขยะของเขาเขาไม่ทำเพราะตามกฎหมายแล้วไม่ทำร้ายร่างกาย ภรรยาลูกหรือคนอื่นคนที่ทำร้ายร่างกายคือเศษขยะนะครับผมเนาะที่ต่างประเทศเขาจะพูดกันอย่างนี้นะสำหรับผมก็ อาจจะเป็นเศษขยะสำหรับผมด้วยนะครับแล้วก็คือไม่ใช่ลูกผู้ชายไม่ใช่แมนเลยว่ามีปัญหาพวกตบตีภรรยาอย่างเดียวโอเคอ่ะภรรยาอาจจะทำแบบด่าดุด่าโมโหแต่ก็ไม่น่าที่จะทำร้ายร่างกายก็สามารถพูดคุยกันได้เพราะฉะนั้นอ่า อ่ามีมีหลักฐานยืนยันว่านะครับมีหลักฐานยืนยันว่าทำร้ายร่างกายออกมานะครับแล้วก็มีหลักฐานต่างๆนานาแล้วก็ผู้ชายคนนี้น่าจะอยากจะอยู่เมืองไทยเพราะอะไรได้ไม่มีพอ บีต้องเข้าใจว่าถ้าอยู่ต่างประเทศอ่ะ เขาเป็นคนจนคนหนึ่ง นะครับเป็นคนคนจนคนหนึ่งเลยแต่ถ้าอยู่ประเทศไทย รวยเจ็ดแปดหมื่นอยู่ได้เอาเข้าใจดี
ด้วยแบบเอออาจจะเป็นเหมือนค่าเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่ที่เหมือนกับว่าเขาเขาได้มาอะไรอย่างเงี้ยพอพอมาเทียบกับเงินไทยเงินไทยก็จะเหมือนกับว่าค่าเงินก็อาจจะต่ำกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แล้วพอเขามาอยู่เขาก็สามารถที่จะมีภรรยาได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ก็มันทำให้เราคิดว่า ในจุดนี้เราช่วยเหลือคนไทยในต่างประเทศและประเทศไทยแต่เราไม่ยอมให้ฝรั่งนะครับเราไม่ยอมให้ฝรั่งมาข่มขู่ประเทศไทยเราไม่ยอมให้ฝรั่งมามาใช้อำนาจว่ากูรวยกว่ากูดีกว่าประเทศไทยว่าผมคิดว่าถ้ามึงคิดอย่างนี้นะไอ้ฝรั่งนะอ่าไอ้เศษฝรั่งพวกนี้ถ้าคิดเงี้ยผมแนะนำว่าให้กลับประเทศเขาไป ไม่สมควรที่อยู่ประเทศไทย มีจะปัญหานะครับผมถ้าคนไทยไปทำผิดกฎหมายที่ต่างประเทศก็โดนเหมือนกัน ถูกต้องไหมโดนแต่ว่าถ้าเรา ถ้าเราเรามาโดนกับฝรั่งเนี่ยเราจะให้คุ้มครองมันทำไมล่ะก็เล่นขึ้นศาล กลับประเทศเขาไปเลยจบขึ้นศาลเท่านั้นอ่ะไม่ไม่มีอะไรทั้งสิ้นขึ้นศาลอย่างเดียวแล้วส่งเขากลับประเทศอ่าฟินแลนด์ไปคนฟินแลนด์ก็ดีก็มีนะครับไม่ใช่มีแต่ไอ้พวกเศษฟินแลนด์ที่มาประเทศไทยหรือเศษประเทศเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์โซนยุโรปอ่ะอันนี้เราก็ต้องจัดการส่งกลับประเทศเขาไปนะครับคนดีเรายินดีต้อนรับนะแต่คนเลวคนที่มีปัญหานักเลงหลายก็ส่งกลับไปทำร้ายร่างกายคนอื่นนั้นคนนี้อ่ะก็ส่งกลับประเทศเขาดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารับงานนี้แล้วก็จากนั้นเราก็จะ เดินเรื่องจุดนี้ให้ด้วยครับผมเนาะก็คือขึ้นศาลฟ้องศาลแล้วก็อยากจะในประเทศให้เข้ากลับประเทศเข้าไปอันนี้อยู่ที่ทางศาลว่าจะในประเทศเข้ากลับหรือไม่แล้วแต่นะครับแต่ว่าทำร้ายร่างกายนี่มีใบหลักฐานว่าทำร้ายร่างกายก็สามารถเดินเรื่องได้ในจุดนี้คิดยังไงบี
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าบางทีเราเป็นหญิงไทยนะคะการที่เราจะเหมือนกับว่ามีฝรั่งนะคะเขาเข้ามาพูดคุยหรือบางคนนะคะก็ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้ามาปรึกษาก็จะเป็นเหมือนกับเอ่อเป็นรู้จักกันผ่านแอปหาคู่อะไรพวกนี้ค่ะ
อืม อืมอืม ครับ
หรือไม่ก็อาจจะเจอกันในสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็คือตรงเนี้ยก็คืออยากจะให้แบบ
ครับ
ดู สกรีนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีเหมือนก็เข้ามาหลอกจริงๆอะค่ะเคสที่ลูกค้าเข้ามาปรึกษาก็คือบางทีก็โหดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ตี
ใช่
หัวเคยโต๊ะอะไรต่างๆต่างๆเยอะมีเยอะแต่ว่าคนไทยก็อยู่เพราะอะไรบางคนไม่ไปทำมาหาเงินรอจากสามีอย่างเดียวอะเขาเลยไม่ให้ค่าเหมือนที่ผมพูดไปไม่ให้ค่าคนไทยบางคนก็รออย่างเดียวรอเงินอ้าวแล้วถ้าไม่อยู่ด้วยไม่มีเงินดูแลตัวเองแล้วคุณก็จะไปไปทำงานสิหางานทำสิจะดีกว่าเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าเราอย่าให้ค่ากับฝรั่งเยอะมากมายเห็นฝรั่งเป็นโอ้โหเป็นโอ้โหฝรั่งเป็นพระเจ้าเลยผมไม่ใช่ฝรั่งสำหรับผมเป็น ถ้าเขาทำดีผมนับถือถ้าเขาทำไม่ดีนะเป็นขี้ฝุ่นสำหรับผมจบเท่านั้นไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมจะรับงานแล้วก็จะติดติดต่อทางทีมงานทนายความให้แล้วเดินเรื่องให้นะครับสำหรับคนดีผมไม่มีปัญหาสำหรับคนที่ไม่ดีทำไปให้ ทำร้ายร่างกายเอ่ยแล้วมาเก่งที่ประเทศไทยฝรั่งทั้งหลายนะผมก็เอาเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่เอานะกูก็นักเลงพอเหมือนกันนะครับมึงมาอยู่ประเทศกูนะเตือนนะฝรั่งนะนะครับผมถ้ามึงทำดีผมจะไม่ว่าถ้ามึงทำร้ายนะกูเอามึงอ่าบอกไว้ก่อนนะครับเอานะทนายทนายความที่ต่างจังหวัดผมมีเยอะนะผมไม่ใช่เพื่อนเล่นนะถ้าผมเอาจริงผมเอาจริงนะครับเพราะฉะนั้นว่าไอ้สิ่งนี้ที่ทำร้ายร่างกายผมจัดนะครับก็ขอบคุณมากที่ส่งอ่าตัวนี้มาให้แล้วก็พูดคุยกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทางเราจะส่งทนายความไปหาให้นะครับเรามีทีมงานทนายความทุกจังหวัดบอกไว้ก่อน ทุกจังหวัดที่คุณอยู่นะครับผมวันนี้คนไทยตื่นนะครับตื่นได้แล้วเพราะว่าอะไรเราตื่นไม่ให้ฝรั่งนะฮะมาดูถูกประเทศชาติประเทศไทยของเราเราไม่ให้ฝรั่งว่าคนค่าของเมืองไทยเมื่อคุณมาพึ่งพาอาศัยใบบุญประเทศไทยเราอยู่นะครับก็ใช้ครบสิทธิของประเทศไทยด้วยไม่ใช่แบบกูเป็นคนฟินแลนด์กูเป็นคนเยอรมนีกูดีกว่าถ้ามึงดีกว่ามึงก็สันใส่หัวกลับบ้านมึงไปเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผมไม่ได้แคร์คนพวกนี้เลยแต่ถ้าคนดีที่มาอยู่ประเทศไทย respect ให้ความเคารพประเทศไทยอันนี้โอเคสุดยอดนะครับผมก็ยินดีด้วยครับแต่ถ้ามาแล้วแบบว่ากูดีกว่าคนไทยกลับเมืองไทยเงินกลับต่างประเทศไปอย่าไปอยู่ที่เนี่ยประเทศเราประเทศไทยเราไม่ต้อนรับคนพวกนี้นะครับเนาะประมาณนี้กันก็ขอบคุณมากที่รับชมรับฟังแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับผม